<laughs> ลื่น ครับสวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนายไอเดียสร้างทดลองไปเรื่อยก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะน้องๆทุกคนนะครับที่เข้ามาดู ก็ ฝากไปกดติดตามที่เพจ Facebook ด้วยนะครับก็จะลงคลิปเหมือนกันเนี่ยแหละนะครับ ก็คลิปนี้เดี๋ยวมาดู ฝนตกใหม่ๆแต่มาไถนานะครับด้วย รถไถเดินตามนะครับ ก็ยุคนี้น้ำมันก็แพงเนาะค่าไถก็แพงราคาขึ้นหมดเลยนะครับ ก็ต้องไถเองล่ะนะครับ นี่ฝนตกใหม่ๆมันยังลื่นนะครับนี่ก็ไม่ได้เปลี่ยนล้อเนาะ <laughs> ลื่น นี่ครับ ก็มันเป็นร่องมันนะครับมันก็จะไถยากหน่อยนิดนึง มันไม่เหมือนแบบปกติเนาะ ปรับอยู่แค่ไหนก็อยู่แค่นั้นเลยนะครับ สายพานตรงนี้มันตะกุยดินขึ้น ตรงนู้นไถมาแล้ว ตรงนู้นไถมาแล้วนะครับ ก็เพิ่งไถได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ ไถยากมาก มันเป็นเห็นไหมเห็นนี่ขี้ลมก็มี นี่ครับ ตรงนี้มันเป็นดินเหนียวนะครับดินเหนียวมันจะ น้ำมันจะซึมอยู่ตลอดนะครับ เนี่ยครับ ทางนู้นเขาทำโคกหนองนากันแล้วนะครับ <laughs> ตรงนี้เป็นช่วงกลางๆนานะครับมีเถียงนาเนี่ย เถียงนาเถียงแรกเลย นะครับ ไถลึกเลยนะครับไม่เอาตื้นนะ เพราะว่า อยากได้ลึกๆนะครับ โอ้ ลูกตาลครับ ไม่ได้เก็บกินเลย ก็ปีนี้ลูกมันไม่ค่อยโด่งนะแต่ว่ามันก็มีลูกอยู่นะครับ สองต้นนี่อีกต้นหนึ่ง เริ่มมีลูกสุกร่วงแล้วครับนี่ เดินมาเผลอๆนี่ร่วงใส่หัวเลย <laughs> ตรงนี้จะ ไถหวาน นะครับจะหวานแค่ตรงนี้แล้วก็ตรงนั้นแล้วก็ ตรงนู้นนะครับ ไถยากมาก ถ้าเป็นล้อเหล็กก็จะดีอยู่เนาะแต่พอดีไม่ได้เปลี่ยนล้อนะครับ <laughs> ก็มันไม่เยอะนะครับก็เลยไถล้อยางไปนะครับ ซูมเข้ามาดิ นะครับ ยังมีหัวมันขึ้นอยู่ นี่เห็นไหมครับยังมีหัวมันขึ้นอยู่ ยังไม่เน่านะครับ แต่ว่าทำเป็นปุ๋ยไปเลยนะครับเยอะเลยขึ้นเยอะแบบ อย่างเยอะเลยนะครับ อันนี้มองไปเห็นแต่หัวมันเห็นไหมครับ ไถทีละครึ่งนะครับ ตรงไหนที่มันสูงเนาะก็ขยับไถหา เริ่มจากที่มันต่ำนะครับ ไถกบหากันนะครับ ก็มันจะได้เสมอไปในตัวเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าสูงแล้วเราก็ไปไถกบขึ้นสูงอีกนะครับ มันก็ สูงตืม <laughs> ซ้ำปั่นกันแท้หมดแล้วครับ ลื่นล่ะลื่นล่ะ <laughs> โอ้หมองนี้มันแสครับ แบบน้ำมันบ่ระเหยออกเนาะดินเหนียวนะครับ มันบ่คือดินทรายดินทรายนี่มันจะคายน้ำออก มาครับ รอบสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวจะปิดคลิปแล้วนะครับ <laughs> นะครับก็ โอ้ยเดี๋ยวเอาอีกสักหน่อยเนาะ เดี๋ยวต่ออีกสักหน่อยนะครับ <laughs> ก็ไอยุคสมัยนี้ น้ำมันก็แพงนะครับ ค่าไถก็แพงขึ้น เขาหันมาใช้รถไถเดินตามเยอะอยู่นะครับ เท่าที่ผมไปหลายจังหวัดเนาะผมก็ขี่รถไปหลายจังหวัดอยู่ แต่ผมไม่ค่อยได้ลงถ่ายเนาะ นะครับ ถ้าผมลงถ่ายนี่โอ้เยอะเลยนะครับ ผมไม่ค่อยได้ถ่าย ก็มัน ไอ ยังไงล่ะ มันแพงทุกอย่างเลยนะครับ ปุ๋ยก็แพง น้ำมันก็แพง ค่าไถก็ขึ้นราคา นะครับ ก็ค่าเกี่ยว ผมว่าไม่เหลือนะ ค่ารถเกี่ยวเนาะ น้ำมันขึ้นเขาต้องขึ้น อย่างว่าเนาะ ตรงนี้เถียงนาที่ผมเคยถ่ายคลิปแต่ก่อนเนาะ <laughs> นะครับ ก็เป็นการไถนาแบบบ้านๆนะครับ สมัยก่อนนะครับ ไม่ล้าสมัยนะ <laughs> ไม่ล้าสมัยยังใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ ก็ไถปลูกข้าว จุดหมายเดียวกันเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ครับ ตัดแต่งกิ่งไม้เสร็จแล้วแต่ว่าขนยังไม่เสร็จเนาะ ทางโน้นไหมครับ ทางนี้ก็ตัดแล้ว เป็นกิ่งมะม่วงนะครับนี่ แต่ว่ายังไม่ได้ มาเผากิ่งมันเลย นะครับ ป่ายูคาเริ่มดำขึ้นแล้ว ใส่ปุ๋ยไปแล้วนะครับนะ แต่ว่าใส่หน่อยเดียวเองแค่ถังสองถังเอง เพราะว่าไม่มีงบนะครับ ไม่มีงบ เพราะปุ๋ยแพงมากพันเท่าไหร่แล้ว1,800แล้วมั้งครับ แถวบ้านผมสงสัยจะถึง1,800แล้ว ครับ นาป้า ข้างๆสองนาก็ยังไม่ได้หว่านนะครับ นอกนั้นเขาหว่านหมดแล้วนะครับ เหลือแค่โซนผมนี่ ที่ยังไม่ได้หว่าน นี่ครับ เหลือแค่รอบๆนี้นะครับ นี่ที่มองเห็นนี่ ข้างล่างนะเขาทำเป็น จะโคกหนองนาก็ไม่ใช่นะครับ จะเขาขุดรอบนะครับ ผมว่าดีเลยนะ เข้าท่าเลย ลดพื้นที่ทำนาเนาะ ขุดทั้งสระแล้วก็ปั้นคันนาให้ใหญ่ๆนะครับ ปลูกของในคันนา อย่างแจ่มเลยครับ ถ้ามีที่เยอะๆผมอยากทำแบบนั้นอยู่นะ แล้วก็มีงบสักหน่อยนึงเนาะ แต่พอดีไม่มีนะครับ งบไม่มี <laughs> นี่ครับ ก็มีหลายคนเนาะ บอกผมว่าให้ซื้อรถไถใหญ่ ก็ คือมันยังไงล่ะ ยังไงผมก็ไม่ซื้อนะครับ เพราะว่าถ้ายังซื้อนี่ก็ จะซื้อรถเก่าล่ะนะครับ เพราะว่าผมสู้ไม่ไหวจริงๆนะครับ กับรถใหม่เนาะ คือกล้าบอกตามตรงเลย สู้ไม่ไหวนะครับ โอ้ เดี๋ยวนั่งก่อนสักพัก นี่ครับ ก็แต่ละปีหลายปีมาแล้ว ผมใช้รถไถเดินตามแบบนี้มาเนาะ ครับ ก็จะใช้ไปเรื่อยๆนะครับ แบบนี้ บางปีถ้าปีไหนเหนื่อยก็จ้างเขานะครับ จ้างรถ ไถใหญ่นะครับ ถ้าปีไหนขยันหน่อยก็หรือว่างนะครับ ก็ใช้รถไถเดินตามอะไรประมาณนี้นะครับ นี่ครับ เพราะว่า ไอ้ ข้าวก็ราคาไม่แพงเนาะ นะครับ แล้วก็ต้นทุนในการทำนี่ก็สูงอยู่แล้วนะครับ มันก็ไม่ คือยังไงล่ะ คือไม่ไหวนะครับสำหรับผมนะ เพราะว่ามีรายได้แค่ไม่กี่ทางเองนะครับ ก็คำนวณดูแล้วรู้เลยว่าไม่ไหวนะครับ ก็ใช้รถไถเดินตามไป ช้าหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่ามันก็ เสร็จเหมือนกันนะครับ <laughs> น้ำมันก็แพงปุ๋ยก็แพงเนาะ นะครับ ไปรับจ้างเขาราคางานอะไรพวกนี้ก็ไม่แพงนะครับก็ถูกอีกนะครับ ซ้ำเติมลงไปหลายอย่างเลย <laughs> ทุกวันนี้ไม่มีเลยเหลือเลยครับเหลือแต่หนี้ นะครับมีแต่หนี้กับ มีแต่หนี้กับสินนะครับ <laughs> มีแต่หนี้กับสินล้วนๆเลย เอาโอเคครับก็ เดี๋ยวผมช่วยพี่ผมไถนาก่อนนะครับ ก็ขอจบคลิปแค่เพียงเท่านี้เนาะ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ